ครับพี่น้องไปเข้านะครับ คงไปทำงานแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อไปทำงานก่อนครับเวลานี้เนาะเวลานี้ก็ตะเวนโดงแล้วครับพี่น้อง 6:35 นาทีแล้วเนาะ นะครับบรรยากาศสวยงามมากๆครับพี่น้อง ไปเอาไปทำงานครับ ได้เวลาแล้วเด้พี่น้อง <laughs> ได้บ่อยากไปเวลานี้ก็มาไล่เนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นก็ย้อนมาเพราะฉะนั้นก็ ไปทำงานครับ <laughs> นะครับมาถ่ายรูปอยู่นี่บ่ได้เงินดีเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม อนุมงคงกสิมาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆสิให้พี่น้องเฮาได้เห็น ทุกมื้อทุกเว้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอนุมงคงเป็นทางผ่านนะครับเป็นทางผ่านอย่างที่บอกไว้นะครับ ไปเฮา นะครับผม ไปทำงานกันนะครับบรรยากาศแถว หาดน้ำดินนะครับตรงนี้คุ้นๆตากันดีเนาะพี่น้องเนาะอนุคงสิมาบ่อยนะครับ มาบ่อย น้องวิวัฒน์พามานะครับผมไปครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับไปเฮา เดินทางไปทำงานครับทุกคนเนาะ เนื่องจากเขามีงานต้องทำ อยู่โดนบ่ได้ครับพี่น้อง เวลาก็ 6:30แล้วเดินทางก็ พอดีเนาะ พอดีเดินทางก็ได้ ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อที่มาให้ ที่มาเบิง คลิปอนุนน้ำโขงที่ส่งไปให้นะครับเนาะ อนุนน้ำโขงก็ มีเวลากะจิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเห็น ทุกมื้อล่ะครับทุกมื้อเนาะ ถ้าว่างอนุนน้ำโขงกะจิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นหาดบ่ว่าสิเป็น ที่ต่างๆที่ท่องเที่ยวต่างๆอนุนน้ำโขงกะสิพาพี่น้องเขาไป นะครับ ก็ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้ออนุนน้ำโขงก็สิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งต่อๆไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อ ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟครับ ทางรถไฟขนส่งสินค้าเขานิคมอุตสาหกรรมเนาะมาตาพุดนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับผม นี่ก็ย่างเขานิคมเอเชียแล้วนะครับ ครับพี่น้องก็เขาทางนิคมมาตาพุดแล้วนะครับเวลานี้เนาะ กำลังสิฮอด โรงงานหนุนหนองโขงแล้วครับผม ถึงแล้วครับพี่น้องถึงที่ทำงานแล้วเนาะ สวัสดีพี่น้องนะครับเด้อสุขุสุขคนครับผม ถึงโรงงานแล้วครับพี่น้อง ถึงที่ทำงานของอานนท์ลุ่มน้ำโขงแล้วนะครับเนาะ ก็สวัสดีอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึง โรงงานแล้วนะครับ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็ต้องไปทำงานกันเด้อพี่น้องเด้อ เวลาก็ หลายแล้วเนาะครับเนาะ พ้อกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็สิมาเฮ็ดคลิปส่งให้พี่น้องเฮาได้เห็นความเคลื่อนไหวนะครับ การทำงาน เฮาถ่ายบ่ได้นะครับเนาะ เฮาต้อง สงวนไว้นะครับ อาจจะเห็นที่ท่องเที่ยวต่างๆ อานนท์ลุ่มน้ำโขงก็สิสื่อสารไปให้พี่น้องเฮาได้เห็นทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงชาแนลนะครับพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามนำแน่นะครับ เพื่อคลิปอานนท์ลุ่มน้ำโขงมันสิได้โซ่ไปหาพี่น้องเนาะ พี่น้องจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของอานนท์ลุ่มน้ำโขง ในการทำ กิจวัตรประจำวันในการสื่อสารนะครับ อาจจะพูดจาภาษาชาวบ้านแฝงธรรมะไปนำให้พี่น้องเฮาเข้าใจในการใช้ชีวิตเนาะ ครับผม โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงชาแนลครับ สวัสดีครับ